สวัสดีครับ วันนี้ลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับมาแนะนำการเล่นเพลงลมลำเพยนะครับ จะเน้นไปที่การ intro นะครับ เพลงลมลำเพยให้เพื่อนๆนำ capo มาคาดที่ fret ที่สี่ จริงๆเพลงนี้มันเป็น คีย์ E นะครับ คีย์ E ทีนี้เรา <coughs> จะแปลงคอร์ดมันให้มันง่ายขึ้น แล้วก็เล่นสายเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเอาเกียร์ capo คาด fret สี่แล้วจับรูปแบบ C รูปแบบ C เนี่ยเสียงที่ออกมาได้ยินเนี่ยครับจะเป็น E ครับ ก็จะตรงกันกับในแผ่น <coughs> คอร์ดที่ใช้ก็จะมี C มี A minor มี G นะครับ มี D minor มี E minor นะครับ คอร์ดก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ทีนี้การ intro เนี่ยมันยาวหน่อย แต่ว่ามันมันตรงตรงคอร์ดของมัน มันก็จะง่ายนะ เพื่อนๆก็จะเล่นง่าย เดี๋ยวดูนะครับ ผมเล่นให้ดูจากไปแล้วน้องรมรำเพย โอ้อกเอ๋ยไม่หวนกลับหลัง ดัง ลาตีที่ลืมลุงลัง ดุจดาวที่รงฟ้ากว้าง ดังทางที่ร้างสัญจร จากไปแล้วน้อความหวังดี คอยจู้จี้ห่วงใยไทยทอน แว่นเสื้อผ้าอยู่ยากระเซ้าเงางอน อยู่ตรงไหนฟูกหมอนให้ถามกับความคิดถึง เพียงน้ำคำกล่าวลาเข้มแข็ง ควันโลยอ่อนเลี้ยวแรง หลังลินล่ำราคาหนึ่ง จากก็เจ็บ อยู่ก็จำเจจึง ไปเพื่อไทยถามถึง ห่วงหากันอีกสักหน เออมองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสับสน ไต่ แสงดาวกับใครกี่คน ไปเพื่อจะหลุดพ้น หรือตั้งใจ ไปเหงา Intro ครับเพื่อนๆ ก็จะเล่นโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ครับ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวมาเน้นเรื่อง intro กันนะครับ เพื่อนๆจับ C นะ จับ C มือขวา สายหนึ่งกับห้าครับ นะครับ หนึ่งกับห้า ดึงพร้อมกัน ส่วนใหญ่เนี่ยมัน สายเดี่ยวบ้างสายคู่บ้างผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันฮะ มัน ไปของมันเองฮะ เพื่อนต้องสังเกตเอาเองนะครับ <coughs> มือขวาจับ C นิ้วกลางมันจ้องจะทำงานอยู่นะครับ เพื่อนๆดูนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเล่น intro ไปหลายๆรอบนะฮะ ให้เพื่อนๆนำกีตาร์มาแล้วก็เล่นตามเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับเพื่อนๆ โดยประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะ ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ C มา G E minor A minor พอ A minor เนี่ย ดึงคู่ ลงแบบนี้ครับ <coughs> ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะ เพราะคอร์ดมันตรงเลย Chord Intro ตรงโชะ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 เลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ Chord Intro ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆไปดูได้นะ แต่ในช่วงเบื้องเบื้องต้นที่อัปโหลดขึ้นไปเนี่ย จะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าต้องไปแก้ ต้องไป edit สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูใหม่นะครับ <coughs> จากไปแล้วดังลมลำเพย โอ้เอ๋ยไม่หวนกลับหลัง ดังราตรีที่ลืมรุ่งลางดุจดาวที่รงฟ้ากว้างดังทางที่ร้างสัญจร จากไปแล้วนอความหวังดี คอยจู้จี้ห่วงใยไทยทอนแว่นเสื้อผ้าอยู่ยากระเซ้าเงางอนอยู่ตรงไหนฟูกหมอนไทยถามกับความคิดถึง เพียงน้ำคำกล่าวลาเข้มแข็งวันโรยอ่อนเรี่ยวแรงหลังลินล่ำราคาหนึ่ง จากก็เจ็บ อยู่ก็จำเจจึงไปเพื่อไทยถามถึง ห่วงหากันอีกสักหน เมื่อมองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสับสน ไป แสงดาวกับใครกี่คน ไปเพื่อจะหลุดพ้น หรือตั้งใจไปเหงา เมื่อมองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสับสน ไต่ แสงดาวกับใครกี่คน ไปเพื่อจะหลุดพ้น หรือตั้งใจไปเหงา ครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นได้นะครับ <coughs> น่าจะเล่นได้ เพราะมันเล่นไม่ยากและคอร์ดมันก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าดั้งเดิมเนี่ย คอร์ดที่เขาแกะกันไว้มันจะเป็น E C sharp minor แล้วก็ B G sharp minor C sharp minor F sharp minor G sharp minor มันจะจับลำบากมั้ง นะครับ แต่ถ้าเล่นแนวนี้เนี่ยเพื่อนๆใช้ capo มาแก้ปัญหานะ <coughs> แล้วเล่นสายเปิดง่าย <coughs> นะครับ เป็นงั้น จะเห็นว่าคลิปผมส่วนใหญ่มันใช้ไอ้ capo <coughs> โทษทีเพื่อนๆ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะ รอบสุดท้าย ครับตรงตัวเลยครับเพื่อนๆ ก็ ลองลองเล่นกันดูครับเพื่อนๆ สำหรับท่านที่เล่นเป็นแล้วก็ผ่านไปนะ ก็คนที่เขากำลังฝึกหรือกำลังค้นหาวิธีก็คลิปนี้ตอบโจทย์ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ